ใช่นะครับนราธิวาสครับ <laughs> นี่คือทางเข้าของในส่วนของพื้นที่น้ำตกซีโปนะครับที่เกิด นำทีมโดย <laughs> ทีมผู้มาส่ง
You can see the writing on the pavement. Young kids, they're growing up in basements. Online, a whole new generation. I'ma make mine, so you better go take it.
กับบิโกโทรเดชั่นแนลอีกครั้งนะครับวันนี้เรายังอยู่ในจังหวัดนราธิวาสเป็นวันที่2นะครับซึ่งผมก็จะเดินทางไปยัง ในส่วนของจุดกางเต็นท์ที่ สวนอุดมนะครับในส่วนของพื้นที่สุคิรินในเขตจังหวัดนราธิวาสแต่ว่าก่อนอื่นเดี๋ยวจะพาทุกคนไปดูในเมืองบรรยากาศในเมืองของนราธิวาสก่อนแล้วก็ไปแวะวัดเขากงนะครับไปดูกันเลย บรรยากาศในเมืองนราธิวาสค่อนข้างคึกคักนะ มีคนเยอะอยู่อาศัยเยอะแล้วก็เมื่อคืนก็คึกครื้นกว่าที่คาดเอาไว้เยอะเลยครับ น่าจะเป็นช่วงแบบว่าออกบวชนะครับหรือว่าฮาริรายอนะ เดี๋ยวเราผ่านวงเวียนแล้วก็ไปยัง อ่าวมะนาวนะครับหาดมะนาวนะ อยู่ใกล้ๆตรงนี้เอง บรรยากาศในเมืองจริงๆพลุกพล่านนะครับไม่ได้บอกว่าน่ากลัวอย่างที่ทุกๆคนดูในข่าวนะครับ อ่าวมะนาวเขาตันหยง อ่าวมะนาว เรามาถึงในส่วนของอ่าวมะนาวนะครับ เขามีร่ม กลางมีอะไรกัน พารามอเตอร์ เดี๋ยวจอดตรงหน้านี้นี่นะอุทยานติดต่อสอบถามเนี่ย โอเคครับเดี๋ยวเรามาแล้วติดต่อสอบถาม แป๊บหนึ่งประทับตาแป๊บหนึ่ง ไม่มีคนอยู่ เขาอัธยาศัยดีนะที่นี่เขามาถามว่าอยู่กี่วันอะไรยังไง ก็จริงๆมาดูกลางคืนได้นะครับในดนตรีด้วยเขาบอก นี่บรรยากาศอ่าวมะนาวนะครับมีเทศกาลว่าวนะครับเทศกาลบอลลูนเทศกาลว่าวแล้วก็มีดนตรีกลางคืนนะ ในช่วงสงกรานต์พอดี เดี๋ยวผมเดิน เข้าไปดูด้านในให้ ว่ามีอะไรบ้าง เห็นไหมเห็นไหม นี่คือเวทีแสดงดนตรีกลางคืนนะครับ ไปเดี๋ยวเราไป ยังจุดต่อไปนะครับที่นัดหมาย เพื่อนๆในทีมแอดมินไว้แล้วก็สมาชิกที่ติดตามไปด้วยนะครับใน กลุ่มทริปวันนี้ที่จะไป Sukirin กัน เราไปยังจุดหมายต่อไปนะครับเดี๋ยวเราไว้จุดนัดพบจุดแรกนะครับที่จะพาพี่ๆเพื่อนๆในนราธิวาสไปยัง Sukirin ด้วยกัน เดินทางไป Sukirin ด้วยกัน นี่พี่ลีนะครับช่างลีแห่งนราธิวาสนะครับ เดี๋ยวให้พี่ลีนำเราไปนะ ไปพบกับสมาชิกที่เหลือนะ
ไปประมาณสัก ไม่ถึง20 กิโล
โอเค นำเลยครับนำเลย ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นมา เดี๋ยวตีโค้งตามเข้าไปเลย เขาพามาเที่ยว นี่เป็นวัดเขากง ครับครับเดี๋ยวผมวนดู <laughs> วัดเขากง วัดเขากงครับเรา พามาดูนะครับ บรรยากาศสวยๆของวัดเขากงนะครับ ซึ่งใครมาที่นี่ก็ควรจะมาสักการะนะครับ นี่นะสวยนะ สวยงามนะ บรรยากาศโดยรอบนะครับ ไป ไป ไปเลย เขาเป็นเจ้าถิ่นนะเขารู้เลยที่ไหนสวยไม่สวย โอเคสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ข้างในเลย โอเคครับตอนนี้เราอยู่กับเพื่อนๆนะครับ จากเจ้าถิ่นนราธิวาสนะครับ นี่ ทักทายหน่อยครับทักทายหน่อยครับนราธิวาสครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
<laughs>
อันนี้เจ้าบ้านไหน บ้านไหนเนี่ย
มากันหลายลำเลยครับรอบนี้เดี๋ยวจะไปน้ำตกซีโปนะครับพาไปดูน้ำตกซีโปก่อนแล้วก็ไปที่สวนอุดมนะครับที่สุคิริน เราได้เวลาออกไปน้ำตกซีโปนะครับ โดยทีมช่างลีนะครับ แล้วก็ คนที่อยู่ในพื้นที่นะครับเป็นสมาชิกที่อยู่ในพื้นที่นราธิวาส ก็ต้องขอขอบคุณ Special Guest นะครับ ไปเลยครับ พาทุกคนไปดูน้ำตกซีโป ซึ่งก่อนหน้านี้นะครับเมื่อปีที่แล้วนะครับโดนพายุ ฝนพายุถล่มไป ทำให้เส้นทางน้ำเปลี่ยนไปเยอะเลย เดี๋ยวไปดูว่าปัจจุบันเป็นยังไงบ้างน้ำตกซีโป อันที่จริงแล้วนะครับมิตรภาพหรือว่าพื้นที่ในส่วนของจังหวัดนราธิวาสจริงๆไม่ได้น่ากลัวอย่างที่เป็นข่าว เพราะฉะนั้นถ้าใครมีโอกาสได้ลงมาใน3จังหวัดชายแดนก็ถือว่าเป็นอีกจังหวัดหนึ่งเลยที่น่าสนใจนะ น้ำตกซีโป นี่คือทางเข้าของในส่วนของพื้นที่น้ำตกซีโปนะครับที่เกิด โดนพายุคราวก่อนนะครับเนี่ยพังทั้งหมดนะ ยังเห็นภาพของเหตุการณ์ในวันนั้นนะครับ ทุกอย่างระนาบไปหมดเลย นี่ พื้นที่ด้านหน้านี่พังหมดเลย เดี๋ยวเราดูร่องรอยพาไปดูร่องรอยน้ำตกที่เหลืออยู่นะ อุทยานแห่งชาติน้ำตกซีโปนะครับ ตอนนี้เราถึงน้ำตกซีโปแล้ว หลายลำเลย เดี๋ยวพาไปดูด้านใน
มันมีรูปที่สามหนุ่มสามมุมก็เดินกัน
หนึ่งนายนี่คือความเสียหายที่เกิดขึ้นจากพายุนะครับตรง ที่น้ำป่ามานะครั้งที่แล้วนะครับ พามาดูเลยว่าปัจจุบันเหลือยังไงบ้างจากน้ำป่าครั้งที่แล้ว ในภาพจะเป็นภาพก่อนที่เกิดเหตุ นี่ซีนเดียวกัน ปัจจุบัน นี่คือสิ่งที่เห็นนะครับ ทางน้ำเปลี่ยนไปหมดเลย กลายเป็นเศษหินเหล่านี้หล่นลงมาเต็มไปหมดเลย จากด้านบน ธรรมชาติก็เปลี่ยนแปลงพื้นที่ไปเยอะเลยจากเดิม ที่เคยเป็นน้ำตกสวยงาม แต่ตรงนี้ต้องรอเวลาฟื้นฟูผมว่าถ้าเกิดว่าผ่านเวลาไปเยอะๆน่าจะดีขึ้น ธรรมชาติก็จะปรับเปลี่ยนสู่สภาพใหม่ ตอนนี้ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่มีต้นไม้ไม่มีใบหญ้าเกิดขึ้นไหนประทับตามาแล้วเหรอ
ประทับตามมาแล้ว
โอเคไปดูน้ำตกกันครับ เอาลง ไป
ทางข้ามระวังหักนะ
ไม่ไม้ชิ้นใหญ่มากขนาดนี้หักได้ไง
แดง
โอ้ สวยยังสวยอยู่เลยนะแม้ว่ามันจะพังไหม เส้นทางน้ำที่โดนถล่มเอาไว้เราจะกลับทางนี้ พื้นที่ที่พังนี้มันคือป่าเดิมนะ ตรงนี้น่าจะเป็นป่าเดิมต้นไม้สูงๆแล้วก็ไหลไปตามน้ำล้มอย่างเงี้ยล้มหมดเลย เพราะว่าน้ำป่ามันลงมาทีเดียวเยอะเลยแล้วหินก็มาด้วยไหลมาด้วยหินถล่ม รุนแรงมากครับเห็นพื้นที่แล้วรุนแรงมากเหมือนกับว่า แบบพายุ พัดถล่มเลยทีเดียว
ว่ามีเขาน่าจะมาทำใช่ไหม
นี่ทำเป็นฝายเด็กทำเป็นฝายเอง
ทำเป็นฝายกั้นเพราะดูจากร่องรอย
เด็กทำเองว่าฝาย มีบันไดไม้อยู่ ไอ้สะพานไม้อยู่ ไม่ล้ม ไป มองข้างหน้ามองข้างหน้ามองข้างหน้า
ผมแล้วก็พี่ทองขึ้นแบงค์บนแล้ว
ไม่ไหว
ไม่ไหว
ตอนนี้เราเสร็จภารกิจน้ำตกซีโปแล้วเดี๋ยวจะพาทุกคนไปสวนอุดมสมบูรณ์นะครับ ซึ่งจะเป็นจุดกลางเต็นท์ที่เราจะนอนพักคืนนี้ไปดูความสวยงามที่นั่นนะ มากันหลายลำเลยต้องขอขอบคุณทางทีมงานจังหวัดนราธิวาสด้วยทั้งพี่ทั้ง3ท่านนะครับของทีมช่างลี เสียวลื่นเหมือนกันทั้งถนน เพราะว่ามันมีดินเยอะเสียวลื่นเสียวลื่นทรายเยอะ ระวังต้นไม้นะ มาเร็ว อ๋อ <laughs> ไม่รู้ <laughs> เราทักทายกัน รอบนี้มีทีมงานจากนราธิวาสมาหลายคันเลยไม่ว่าจะเป็น XADV 2 คัน ของช่างลีแล้วก็ของอีกสมาชิกอีกท่านหนึ่งนะครับแล้วก็ มี Forza Gen 1นะครับแล้วก็มี Forza ตัวใหม่ มาช่วยในการนำทางแล้วก็มาส่ง เทมากไม่ได้เดี๋ยวขูดรถคันนี้ โค้งสวยว่ะ ถนนเนี้ยสวยนะ นี่ไง ถนนสวยงามมากเลยครับ ยังกับถนนหมายเลข3 <laughs> โดนฝนโดนแลนสไลด์นะเนี่ยถล่ม เราใกล้ถึงแล้วครับเหลืออีก 4.7 กิโล
ทางนู้นเหรอ
ทางนู้นทางนู้น <laughs> GPS ทางนู้น
สวนอุดมสมบูรณ์ใช่ไหมครับ
ใช่ทางนู้น
ตกลงคนในพื้นที่พอไม่ถูกแล้ว
<laughs> บรรยากาศเหมือนฝนเพิ่งตกไปนะครับ อากาศเย็นเลย โอเค นี่คือบรรยากาศที่สวนอุดมสมบูรณ์ ซึ่ง เป็นยอดเนินนะครับยอดเนิน อยู่ในท่ามกลาง บรรยากาศป่าโดยรอบ อากาศตอนนี้เย็นนะไม่ร้อนไม่อะไรเลยแล้วก็ มี จุดกางเต็นท์2ระดับด้วยกันนะครับ มาดูเต็นท์ 1,000 บาทนะครับ ตอนนี้เต็นท์ 1,000 บาทที่ผม เลือกไปนะครับ เต็นท์3คนเนาะ ก็มี terrace ด้านหน้า มีพื้นด้านหน้า แล้วก็ มีที่นอนด้านใน โอ้โห โอเคเลยครับ เดี๋ยว รอทุกๆคนมาแล้วก็เดี๋ยวดูพรุ่งนี้เช้ากันว่าเป็นยังไงอากาศ นะ โอเคไหม เป็นไง สวยงามไหม
โอเคใหญ่มาก
ใหญ่มาก ใหญ่มาก เรานึกว่าจะเล็กกว่านี้นะครับ อันนี้ใหญ่เลย 1,000 บาท
อะไร
ปิดก่อน ปิดก่อน ช่างดีเลยช่างดี <laughs> นี่ครับนำทีมโดย <laughs> ทีมผู้มาส่ง
ทำไมไม่ให้ผมอ่ะ ผมไม่มีไฟชี้แต่ทำไมไม่ให้ผม
พี่อยู่ตรงนั้นคนเดียวโดดเดี่ยวได้ที่ผมวางไว้ก่อนนะเนี้ย กูไม่เคยได้ชวนเลย
เอ๊ะยังไง
กูไม่เคยได้ชวนเลย
เช้าแล้วนะครับ ตอนนี้ไปดูทะเลหมอกกันว่ามีหรือเปล่านะ ที่พักสวนอุดม บรรยากาศดีมากนะครับ หมอกลงตอนเช้าเต็มๆเลย ที่สวนอุดมสมบูรณ์ สุคิริน ก็เป็นอีกหนึ่งที่ที่ น่าสนใจนะครับ ในการเข้ามาพักนะครับที่สุคิริน หลับสบายไหม หลับสบายไหม
ฮะ
หลับสบายไหม
สบายมากๆ
<laughs>
อากาศดีสดชื่น อุ้ยมีน้ำค้าง
น้ำค้างเต็มเลย ไป เสียงกบร้องเต็มเลยระงม <laughs>
หมอกเรื่อยๆเลย
หมอกจัดมาก อยู่ท่ามกลางหมอก
มองไม่เห็นอะไร
เอาเลยมองไม่เห็น
ไม่แสงเลย
เดี๋ยวเดินตกนะมองไม่เห็น พี่น้อง <laughs> มองไม่เห็น <laughs> ไม่ใส่คอนแทค
โอเคครับเราก็ต้องเดินทางกลับแล้วนะครับยังไงก็ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับแล้วก็อย่าลืมฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์กดแชร์กับช่องของเราได้ channel ด้วยนะครับขอบคุณครับ ไปแล้วนะครับไปแล้วนะครับทุกคนไปแล้วไปแล้วไปแล้วครับ ครับสวัสดีครับไปแล้วไปแล้ว ครับครับครับไปแล้วที่รักไปแล้วครับ พังงาเลยครับครับ ไปแล้วครับเดินทางปลอดภัยครับเดินทางปลอดภัย
Push me to my best. The worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like, and find your limits, don't be rigid, always work towards a prime. Surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends with intent can help you feel alive. Find a passion, take some action, and with a little time, just be patient, make